Hello guys, my name is Wipawan Hong Yim. You can call me Teacher Pla. Today we will study math subject about fraction comparison. สวัสดีค่ะ student มาพบกับ Teacher ปาอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ใน topic การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ซึ่งการเปรียบเทียบเศษส่วน Teacher แบ่งออกเป็น 2 EP นะคะ ที่นี่คือ EP ที่ 1ในสำหรับ EP ที่ 1 นะคะ มี vocabulary ที่เกี่ยวข้อง Please repeat after me. Number one, fraction. F R A C T I O N, fraction เศษส่วน Number two, comparison. C O M P A R I S O N, comparison การเปรียบเทียบ Number three, less than. L E S S T H A N, less than น้อยกว่า Number four, more than. M O R E T H A N, more than มากกว่า Number five, equal. E Q U A L, equal เท่ากัน ค่ะสำหรับการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคะนะคะก็เราในสำหรับ EP นี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคะที่มีตัวส่วนเท่ากัน ส่วน EP ที่ 2 นะคะ teacher ก็จะกล่าวถึงการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคะที่มีตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะคะมาเรียนรู้กันนะคะว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคะที่มีตัวส่วนเท่ากันทำอย่างไร มีวิธีการเปรียบเทียบอย่างไร Next ค่ะการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ ในกรณีที่มีตัวส่วนเท่ากัน teacher ยกตัวอย่างมีโจทย์หลาย ๆ โจทย์มาให้ student นะคะ ได้เปรียบเทียบกัน ยกตัวอย่างข้อนี้นะคะ เศษ1ส่วน4กับเศษ3ส่วน4 student คิดว่าเศษ1ส่วน4มันมากกว่าหรือน้อยกว่าเศษ3ส่วน4คะคิดไว้หรือยังดูวิธีคิดนะคะ จากข้อนี้นะคะ เศษ1ส่วน4สามารถเขียนเป็นภาพได้ดังนี้นะคะ เศษ1ส่วน4หมายความว่า teacher สมมติว่า teacher มีแท่งสี่เหลี่ยมอยู่แท่งหนึ่ง teacher แบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ แล้วแรเงาไป 1 ส่วนนะคะ เขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นเศษ1ส่วน4นั่นเองนะคะ ต่อไปเศษ3ส่วน4นะคะ teacher แบ่งช่องสี่เหลี่ยม แบ่งแท่งสี่เหลี่ยมนะคะ ออกเป็น 4 ส่วนเหมือนกันเท่ากันนะคะ แล้วระบายสีไป 3 ส่วนนะคะ ก็จะเป็นเศษ3ส่วน4นั่นเอง จากภาพนะคะ เห็นหรือยังคะ ดูออกหรือยังว่า เอ๊ะ เศษส่วนไหนมันมากกว่าเศษส่วนไหนมันน้อยนะคะ แค่เห็นจากภาพโดยดูจากการ แรงเงานะคะก็รู้ได้แล้วนะคะว่าเศษ1ส่วน4มันน้อยกว่าเศษ3ส่วน4นั่นเองนะคะ แล้วเศษ1ส่วน4เราก็เขียนโดยใช้สัญลักษณ์คือเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองนะคะเครื่องหมายน้อยกว่าเนี่ยก็คือจะหันด้านแหลมๆไปทางด้านเศษส่วนที่น้อยนั่นเองนะคะและหันด้านปากกว้างๆนะคะไปทางเศษส่วนที่มากนั่นเองจากข้อนี้เขียนได้ดังนี้ค่ะเศษ1ส่วน4น้อยกว่าเศษ3ส่วน4นะคะจำเครื่องหมายไว้นะคะnext ค่ะ ในกรณีถัดไปนะคะก็คือเป็นการเปรียบเทียบจำนวนคละบ้างจำนวนคละนะคะในข้อนี้ก็คือพิจารณาจากอะไรก่อน มาดูตัวส่วนก่อนนะคะ ข้อนี้2เศษ1ส่วน6มีจำนวนเต็มคือเลข2นะคะ ด้านขวามือบ้าง2เศษ3ส่วน6นะคะดูสไลด์ไปด้วยนะคะ2เป็นจำนวนเต็มแสดงว่าทั้ง เศษส่วนทั้งซ้ายและขวามีจำนวนเต็มเท่ากันมีตัวส่วนเท่ากันเช่นกันเห็นไหมคะคือส่วน6ทั้งคู่เราก็มาพิจารณาตรง จำนวนเต็มก็เป็นจำนวนเต็มเท่ากับ2ทั้งคู่นะคะในเมื่อเท่ากันแล้วเราก็มาพิจารณาตัวเศษได้เลยค่ะ พิจารณาตัวเศษนะคะ ก็คือเศษ1ส่วน6เนี่ยก็ต้องน้อยกว่าเศษ3ส่วน6นะคะทีนี้เวลา เศษ1 2เศษ1ส่วน6น้อยกว่า2เศษ3ส่วน6เขียนได้โดยใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะซึ่งเครื่องหมายน้อยกว่าก็คือหันด้านแหลมๆไปตรงทาง เศษส่วนที่น้อยนั่นเองนะคะและหันอ้าปากกว้างๆไปทางเศษส่วนที่มีค่ามากนั่นเองนะคะ next ค่ะข้อที่3ถัดไปนะคะก็คือเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันแต่จำนวนเต็มไม่เท่ากันแล้วนะ ทีนี้นะคะดู3เศษ2ส่วน5หมายความว่าเห็นไหมคะมีจำนวนเต็มคือเลข3แสดงว่ามี วงกลมที่เป็นจำนวนเต็มนะคะแรงเงาทั้งหมด3วงนะคะและมีเศษส่วนคือเศษ2ส่วน5ก็คือในวงกลมนี้นะคะมีแบ่งออกเป็น5ส่วนเท่าๆกันแรงเงาไป2ส่วน ตัวเศษก็คือเศษ2ส่วน5นั่นเองนะคะ แล้ว2จำนวนถัดไปที่เอามาเปรียบเทียบคือ2เศษ1ส่วน5 2เศษ1ส่วน5จำนวนเต็มคือเลข2นะคะนี่จำนวนเต็มคือเลข2ก็คือมีวงกลมที่แรงเงาไปเต็มวงนะคะ2วงนั่นเองตัวเศษส่วนก็คือเศษ1ส่วน5ในวงกลมนี้มี แรงเงาไป 1 ส่วนจากทั้งหมด 5 ส่วนนั่นเอง แค่ดูจากภาพนะคะ เราก็รู้แล้วว่า3เศษ2ส่วน5มันมากกว่า2เศษ1ส่วน5ใช่ไหม เพราะว่าดูจากแค่จำนวนเต็มนี้ก็ทราบแล้วนะคะ ฉะนั้น3เศษ2ส่วน5นะคะ เขียนโดยใช้เครื่องหมายมากกว่าได้ดังนี้นะคะ3เศษ2ส่วน5เครื่องหมายมากกว่ามันจะอ้าปากกว้างๆไปทางเศษส่วนที่มากใช่ไหมแล้วก็หันด้านแหลมๆไปทางเศษส่วนที่น้อยนั่นเองเขียนแบบนี้นะคะ เครื่องหมายมากกว่า next ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือให้เปรียบเทียบ เศษส่วน ที่เป็นเศษส่วนเกินกับสมมุติเป็นเศษส่วนเกินกับจำนวนคละบ้าง ดูซิด้านซ้ายมือเป็นจำนวนคละ ด้านขวามือเป็นเศษเกิน เห็นไหมคะ มันไม่เหมือนกัน แต่ว่ามีตัวส่วนเท่ากัน นี่ในที่นี้คือส่วน 3 ทั้งคู่นะคะ เราจะทำอย่างไรคะ เวลาจะเปรียบเทียบ เราก็ต้องทำให้มันอยู่ในรูปที่เหมือนกันก่อน นั่นคือแปลงจาก จำนวนคละนะคะ ให้เป็นเศษเกินก่อน การแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะ teacher บอกไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านั้น ก็คือให้นำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนเต็ม ได้เท่าไหร่ก็เอามาบวกกับตัวเศษนะคะ แล้วส่วนก็ยังเท่าเดิมอยู่นั่นเองนะคะ ในที่นี้ตัวส่วนคือ3นะคะ ก็เอามาคูณกับจำนวนเต็มคือ3 3คูณ3เป็น9บวกตัวเศษอีก1เป็น10เราก็ได้แล้วค่ะ เป็นเศษ10ส่วน3นั่นเองนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เราเอามาเปรียบเทียบนะคะ ก็คือเศษ5ส่วน3เนี่ยเป็นเศษเกินนะคะ ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมในเมื่อตัวส่วนเท่ากัน เราก็พิจารณาที่ตัวเศษค่ะ เศษ10ก็ต้องมากกว่าเศษ5อยู่แล้วนะ ทีนี้เวลา เราก็จะเห็นว่าเศษ10ส่วน3นะคะ มันมากกว่าเศษ5ส่วน3เวลาเราเขียนสัญลักษณ์เนี่ยรูปเดิมของมันนะคะ เราก็ เอามาจากโจทย์เลยนะคะ รูปเดิมของมันคือ3เศษ1ส่วน3ซึ่งเป็นจำนวนคละนะคะ ใส่เครื่องหมายมากกว่าก็คืออ้าปากกว้างๆนั่นเองนะคะ ไปทางที่เป็นเศษส่วนที่มากกว่านั่นเองนะคะทีนี้เขียนได้แบบนี้นะคะ3เศษ1ส่วน3มากกว่าเศษ5ส่วน3นั่นเองnext ค่ะ โอเค หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเจอกันใน EP ที่ 2 นะคะ Goodbye ค่ะ